มาถึงบ้านพี่แก้วแล้วนะคะ กำลังเก็บสัมภาระลงจากรถ นี่เลยค่ะ อาหารที่จะมาทำหมู่บ้านที่ป้าแก้วอยู่นะคะ ต้นถั่วแปบ อุ้ย ไม่ค่อยเยอะเลย นี่นะคะ เข้ามาบ้านพี่แก้วเรากันเลย มาดูซิว่าเราได้อะไรมา ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดู โอ้โอ ล็อกหมดเลย เราก็จะมาเยี่ยมสวนแกก่อนสวนครัวป้าแก้ว ถั่วแปบ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บถั่วแปบกับมะเขือกันนะคะ โอ้ย เราก็จะตำทะเลถั่วฝักยาว จะให้ดูต้นดอกทานตะวันของป้าแก้ว ดอกใหญ่บานเวอร์เลยนะแต่ว่ามันโรยแล้ว แตงก็เริ่มเฉาแล้วมันจะหนาวแล้ว มะเขือเทศยังดกอยู่ นะคะพริกก็ยังดก จะรับพี่โน่ดกมาก แกปลูกอะไร
เราจะมาเก็บผักกันนะคะ
คะ มันไม่โตอุ้ย มีกรรไกรแล้วก็ตะกร้าค่ะ มันขึ้นอยู่นี่ อุ๊ยแมงอะไรเสียงดังจัง เนี่ยมันขึ้นอยู่เนี่ย แปลกอ่ะ ขึ้นอยู่ เขาเรียกอะไรโคน ดิ งง มีด้วยเหรอ วันนี้จะทำเมนูอะไรคะพี่แก้ว ตำถั่ว แล้วก็มีมะเขือ เก็บมาจากสวนนะคะอยู่สหรัฐอเมริกาปลูกผักกินเองค่ะประหยัดด้วยนะคะไม่ต้องไปตลาดเสียตังค์นะคะ โอเค ปลอดสารพิษด้วยนะป้าเนาะ วันนี้จะตำทะเลค่ะ โอ้ยแมน เนี่ยหอย แมลงภู่ scallop and squid สดๆเลยนะคะวันนี้สดๆเลยนะคะ จะตำนะคะ ตำถั่วค่ะตำถั้วทะเลค่ะ วันก่อนป้าแก้วตำอร่อยมากจานเบ้อเร่อนะ กินสองคนนะ มา จะละเลงตำเลยนะคะ อันดับแรกป้าแก้วบอกว่า ให้ตำถั่วก่อนนะคะ ตามที่กูรูนะคะป้าแก้วเป็นกูรูค่ะ กูรูตำถั่วค่ะ แกบอกให้ตำก่อนเราบอกว่าจะให้ป้าแก้วตำป้าแก้วบอกให้เราตำนะคะ ตำถั่วนะคะ จุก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  มะเขือเทศในสวนนะคะ ว้าวบึ้มป้าใส่พริกป้าเป็นคนใส่พริกเด้อ หนูกลัว ใส่ปลาร้านะคะ ใส่ปลาร้านิดนึง แม่น โอ้โห น้ำปลาตา อะไรสควิป แล้วก็พริก คู่พริกไม่ได้คั่วนะป้าเนาะ
ไม่คั่วสิ
พริกแห้งแต่ป้าเขาตำไว้ ป้าเขาจะไม่กินเผ็ดนะคะป้าเขาไม่กินเผ็ดน่าจะพอนะคะแค่นี้ ไม่กินเผ็ดเหมือนป้าดีกว่า เพราะกลางคืนจะร้อนท้อง ย้ายมาเลยบึ้ม ซีฟู้ดลงมา
ใส่ถุง
ป้าใส่ครึ่งหนึ่งไหม หนูว่ามันเยอะ
เราลองใส่เครื่องหนึ่งดูก่อน
นะ ทีนี้ก็ ปุ้นนะคะ
มันเหนียวเหนียวนั่นน่ะ
ย่า
พี่ก็ว่าเออ
เนี่ย บิ๊กบิ๊กบิ๊ก
เหนียวดีเหมือนกันแหละ
บิ๊ก มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
นั่นนะ
บึ้ม บึ้มบึ้มบึ้ม โอ้ระเบิดดังมากเลย โอ้ยดูดูดู ฝีมือนะคะฝีมือชัดๆเลย ฝีมือเน้นๆค่ะ ยายมีถาดอยู่ไงถาด
ยังยาก
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยำขนมจีนชิมก่อน
ชิมก่อนดิ
ป้าบอกให้ชิมก่อน ป้ายังจืดอยู่
ระวังนะซีฟู้ดมันก็มันเค็มเหมือนกันนะต้องระวัง
เอาใส่พริกอีกนิดนึงไหมรู้สึกมันไม่มีรสชาติพริกเลย
เออ
ป้า บาทนี้มาแล้วนะคะ นี่เลย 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 มีอะไรบ้างป้า จ้ะ แตงโม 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 จิตราแตงโม ตีนหมู
นั่นไง
สวยเลย สวยเลย ป้าบอกสวยเลย
หรือเอาไปกินโลก
นี่
ลงมา
มีอะไรบ้าง มันจะเป็น จะว่าตำถั่วก็ไม่เชิงนะป้านะ ประมาณว่ายำข้าวปุ้นใส่
ตำซั่ว
ตำซั่วเนาะ
ตัวแล้วก็ถั่วไง
โอเค จ้าจ้าจ้า
ก็เรามีถั่ว
สกาลัด
เราจะไปกินมะละกอทำไมล่ะ
หอยแมงภู่ กุ้ง ปลาหมึก ป้าแก้วนะคะป้าแก้วคนสวยค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะป้าแก้วป้าแก้วสวัสดีเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวยเลยสวยเลย
อ่ะบรรเลง
คลิปนี้ก็จะจบ ลงเพียงแค่นี้นะคะ เอาพอแค่นี้ จบตอนที่ป้าแก้วมานั่งโต๊ะค่ะ
อย่าถ่าย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าถ่ายต่อเลย นะ
See you next time. Bye.